มากเลยไป
เป็นไงบ้าง
นิ้วก้อยขาด
ยังโทรหาลูกหาอะไรไม่ไหวขอไปนอน
ชนกับใคร
ชนกับใคร
พอดีรถคันนั้น
คุณป้ามารถคันไหนเนี่ยคันนี้
ขับมอเตอร์ไซค์พอดีเพื่อนเรียกแล้วเห็นมะพร้าวเลยขับเลยไปแล้วขับย้อนศรมัน
อ๋อย้อนมา
ว่าจะเอามะพร้าวไว้เพื่อนสองลูกก็
คือเราเลยไปแล้ว
ค่ะเลยไปแล้วก็เลยขับย้อนศรมา เราก็
เพื่อจะซื้อมะพร้าวร้านนี้
จะกินมะพร้าวร้านนี้
แล้วแสดงความผิดของร้านมะพร้าวร้านนี้
ค่ะผิดเราเอง นะคะ
แล้วมีตรงอื่นเจ็บอีกไหมครับเนี่ย
เนี่ยขาเนี่ยเพราะว่ามันกระแทกแล้วรถมันล้มไป
แล้วนี่อะไรของใคร
อะไรวะนั่น ไปรักษาที่โรงพยาบาล
เอาใส่ใน มีปลาด้วย ใครขับรถครับ เป็นไงไหนเล่าให้ผมฟังนี้
ออกจากปากซอยเนี่ย พอออกมาจากปากซอยหน่อยผมมองขวากลัวรถขวาจะมาผมออกมาขวาหน่อย คราวนี้ วิ่งมานี่เลยวิ่งปุ๊บโอ้ย
เขาย้อนมาอ๋อแต่พี่ออกมาจากซอยนี้
ออกมาจากซอยจบเดียว
แกย้อนไปเร็วด้วยเหรอ
เร็วครับเร็ว
ย้อนไปเนี่ยยังเร็วด้วยนะ คือของพี่เนี่ยออกมาจากในซอยนี้
เนี่ย
อ๋อออกมาแล้วเขาย้อนมาตรงกลางถนนเลย
พอออกไปหน่อยเดียวโอ้ต้องออกตรงกลางเลย เจ็บอันนี้อีก ถ้าออกไปตรงกลางนะนี่แค่ เฉียวเลย
อ๋อจังหวะพี่เลี้ยวพอดี
แล้วเลี้ยว
เลี้ยวไปก็เจอเขาพอดีเลย
แล้วเขาเร็วด้วย แล้วเขาเร็วมากเลย ผมงงเลยมาไงเนี่ย
10 บาท เอาที่ไหนบางค้า อ๋อ เห็นป้ายนี่แหละ10 บาท แกเลยขี่ย้อนศรโอ้ยมันถูกอ่ะ สวนเอง
สวนเองครับ
อ๋อ